นะมัตถุรัตนตยัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอโอกาสถวายความเคารพ หลวงพ่อสุภสุภาโล ผู้เป็นประธานสงฆ์ ตลอดทั้งพระเถรานุเถระ เพื่อนสหธรรมิกทุกรูป ขอความเจริญงอกงาม ใน อริยธรรม จงบังเกิดมีแก่ญาติโยมทั้งหลาย ที่ได้มาร่วมกัน ในการทำบุญตักบาตรในเช้าวันนี้ ญาติโยมที่ประนมมืออยู่ก็ได้เอามือลงเสีย อันนี้ก็เป็นวันที่ เราทั้งหลายได้ น้อมนำ ภัตตาหารมาเพื่อที่จะ <coughs> ถวายแก่พระภิกษุสงฆ์ ซึ่งเราทั้งหลายก็ได้ ถวายเป็น สังฆทาน โดยไม่ได้ เจาะจง ภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง การถวาย ภัตตาหารการถวายอาหาร หรือสิ่งของใดก็แล้วแต่ ที่ไม่ได้เจาะจง แต่การเป็นถวายเป็นสังฆทาน ได้ชื่อว่าเป็นทานที่ มีผลมาก แล้วก็มีอานิสงส์มาก ตามที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ท่านได้ ตรัสแสดงเอาไว้ ในเรื่องของการถวายทาน การถวายทานนั้น ถ้าจะให้ผลมาก ก็ต้องถวายในเขต ที่มีผู้รับทักษิณาทาน มีผู้รับทักษิณาทานเป็น เนื้อนาบุญ เป็นผู้ที่มีศีลบริสุทธิ์ มีข้อวัดปฏิบัติ ที่ดีงาม และก็ถูกต้องตามหลักของพระธรรมวินัย หรือว่าจะให้ผลดีกว่านั้นก็ถวาย ให้กับพระอริยบุคคล ก็ไล่ไปตั้งแต่ การถวาย พระอริยบุคคลชั้นต้นก็คือพระโสดาบัน ไปจนถึงพระอรหันต์พระปัจเจกพุทธเจ้า พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นต้นเหล่านี้ ก็ได้ รับผลที่แตกต่างกัน ฉะนั้นการให้ทาน องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าท่านจึงสรรเสริญในเรื่องของการเลือกให้ การเลือกให้ทาน สิ่งที่สมควรแก่สมณะ สิ่งที่สมควรแก่บุคคลที่เราจะให้ ก็ต้อง เป็นสิ่งที่เหมาะสม และก็สมควร ที่จะสามารถ นำมาใช้ประโยชน์ได้จริง การให้จึงได้ชื่อว่าให้โดยไม่ ให้ด้วยความเคารพให้ด้วยการไม่กระทบ ตนเองและผู้อื่น การเลือกให้จึงเป็นสิ่งที่สำคัญ สมมติว่า ญาติของเราตายไป ญาติของเราเป็นผู้ที่ชอบ กินเหล้าอย่างนี้เป็นต้น ถ้าเราจะเอาเหล้า มาถวายพระ ก็ไม่สมควรใช่ไหม แต่สิ่งที่สมควร แก่พระก็คือ สิ่งที่ถูกต้องตามพระธรรมวินัย ถึงแม้ว่า ญาติของเราจะชอบอะไรก็แล้วแต่ แต่สิ่งที่ทำให้สุขภาพของพระดี มีประโยชน์ หล่อเลี้ยงธาตุกายสังขารของท่านถูกโรค ถูกตาม หลักพระธรรมวินัย ญาติของเรา ผู้ที่รู้ข่าวอนุโมทนาก็ได้รับส่วนบุญส่วนนั้น ก็กลายเป็นอาหารอันเป็นทิพย์ ไม่ใช่ว่าให้อะไรแล้วก็จะ เกิดเป็นผลอย่างนั้น ญาติของเราชอบอะไรเราก็จะ มาถวายอย่างนั้น ก็ไม่ถูกต้อง ฉะนั้นต้องเลือกให้แล้วก็เลือกสิ่งของที่จะให้ เลือกบุคคลที่จะให้ ก็เปรียบเสมือนกับว่าการที่เราจะทำนา เราก็ต้องหาเมล็ดพืชพันธุ์ที่ดีแล้วก็หว่านลงในนาที่ดี นาที่ดีในที่นี้ก็คือนาที่ อุดมสมบูรณ์ มีน้ำที่สมบูรณ์มีอาหารมี อาหารของพืชนะที่สมบูรณ์ ฤดูกาลที่ถูกต้องอุณหภูมิที่ดี เรามีเมล็ดพืชที่ดีก็หว่านลงไปในนาที่ดี พืชนั้นก็เกิดงอกงาม ให้ผลเราอย่างมากมาย แต่ถ้าเรามีเมล็ดพืชที่ดี หว่านลงไปในนาที่ดอน นาที่ไม่งาม นาที่ขาดน้ำนาที่ ไม่ได้ปรุงดิน ขาดอุณหภูมิขาดปุ๋ย พืชของเราก็ไม่เจริญงอกงาม ฉันใดก็ฉันนั้นการที่เรามี เมล็ดพืชก็คือกุศลเจตนา คือมีวัตถุทานที่ดี แล้วก็ให้กับบุคคลที่ประพฤติดี มีคุณธรรม เจริญสมณธรรม มีศีลมีธรรมเป็นต้นเหล่านี้ ผลก็ย่อม เกิดขึ้นแก่เรา ในที่นี้ก็จะยกในเรื่องของ เวลามพราหมณ์สูตร ซึ่งในเรื่องของเวลามพราหมณ์ พระผู้มีพระภาคเจ้าท่านได้ ดำเนินเสด็จดำเนินไปถามท่านอนาถบิณฑิกาเศรษฐี ว่าท่านอนาถบิณฑิกาเศรษฐี ท่านยังให้ทานอยู่ไหม ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ กับผมเนี่ยยังให้ทานอยู่ แต่ทานของกับผมนั้นเป็นทานที่เศร้าหมอง มีข้าวหักข้าวปลายและน้ำผักดอง เพราะว่าในช่วงนั้นท่านอนาถบิณฑิกาเศรษฐี ท่านลำบากในเรื่องของโภชนะอาหาร ถูก ทรัพย์ก็ถูกน้ำพัดไป ถูกญาติไม่เป็นที่รัก ขโมยไป ถูกเขาโกงทรัพย์ต่างๆ แต่ก็ยังให้ทานมีข้าวปลายข้าวหัก กับน้ำผักดอง พระผู้มีพระภาคเจ้า จึงได้ตรัสเอาไว้ว่า ดูก่อนคหบดี ทานนั้นจะ เศร้าหมองหรือไม่เศร้าหมอง ก็อยู่ที่ผู้ให้ ก็คือว่าถ้าผู้ให้เป็นผู้ที่ให้ด้วยความเคารพ ให้ด้วยความศรัทธา เชื่อกรรมและผลของกรรม ให้ติดต่อและต่อเนื่องให้โดยไม่ เหมือนกับการทิ้งขว้าง ให้ด้วยมือของตนเอง เมื่อเรามีจิตคิดที่จะให้ ที่ประกอบไปด้วย สิ่งเหล่านี้ ทานนั้นก็ได้ชื่อว่ามีผลมาก แต่ว่าถ้าให้ด้วยไม่ได้ให้ด้วยมือของตนเอง ไม่ได้ให้ด้วยความเคารพไม่ได้ให้ด้วยความศรัทธา ไม่ได้ให้ อย่างติดต่อและต่อเนื่อง ก็ชื่อว่าการให้นั้นมีผลน้อย พระผู้มีพระภาคเจ้าท่านจึงเปรียบเสมือนกับ เวลามพราหมณ์ เรื่องเคยมีก็คือในเรื่องของเวลามพราหมณ์เนี่ยท่านได้ ถวายมหาทาน มหาทานที่เวลามพราหมณ์ถวายก็คือถวาย ให้ทานนั้น มากมายอย่างมหาศาล ให้ถาดทองเต็มด้วยรูปิยะ แปดหมื่นสี่พัน ถาด ถาดรูปิยะก็คือถาดเงินเต็มด้วยทอง แปดหมื่นสี่พัน ถาด ถาดสำริด แปดหมื่นสี่พัน ถาด ให้ช้าง แปดหมื่นสี่พัน เชือก ช้างเหล่านั้นก็เป็นช้างที่ล้วนแต่เป็นการประดับตกแต่งอย่างสวยงาม ให้รถ แปดหมื่นสี่พัน คัน หุ้มด้วยหนังราชสีห์ด้วยเสือโคร่ง ต่างๆเป็นต้นประดับประดาอย่างดี ให้แม่โคนม แปดหมื่นสี่พัน ตัว น้ำนมไหลสะดวก ให้หญิงสาว แปดหมื่นสี่พัน คน ประดับด้วยแก้วมณี และแก้วกุณฑล ให้บัลลังก์ แปดหมื่นสี่พัน ให้ผ้า แปดหมื่นสี่พัน โกฏ แล้วก็ไม่ต้องกล่าวถึงข้าวน้ำของเคี้ยวโภชนะอาหารเครื่องลูบไล้ที่นอน ที่ให้ดุจไหลเหมือนกับแม่น้ำ ซึ่งเวลามพราหมณ์ให้อย่างละ แปดหมื่นสี่พัน ที่กล่าวในเบื้องต้นนี้ คงจะไม่มีใคร ใน โลกของเราเนี่ยที่จะให้มากเหมือนกับเวลามพราหมณ์ พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ตรัสว่าคหบดี ท่านอย่าเพิ่งคิดว่า เวลามพราหมณ์เนี่ยคือใคร เวลามพราหมณ์ก็คือ เป็น อดีตที่พระโพธิสัตว์ ก็คือตถาคตเองนะที่ได้ เป็นเวลามพราหมณ์ พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่าทานที่บุคคลถวาย ให้กับ ผู้ที่เป็นพระโสดาบันผู้เดียวบริโภค มีผลมากกว่าเวลามพราหมณ์ที่ถวายสิ่งของอย่างละ แปดหมื่นสี่พัน ทานที่บุคคลถวายแก่พระสกทาคามี ผู้เดียวบริโภค มีผลมากกว่าถวายให้กับ ผู้ที่เป็นพระโสดาบันหนึ่งร้อยท่านบริโภค ทานที่บุคคลถวายให้กับพระอนาคามีผู้เดียวบริโภคมีผลมากกว่า ทานที่บุคคลถวายให้กับพระสกทาคามีหนึ่งร้อยท่านบริโภค ทานที่บุคคลถวายให้กับพระอรหันต์ผู้เดียวบริโภคมีผลมากกว่า ทานที่ถวายให้กับพระอนาคามีหนึ่งร้อยท่านบริโภค ทานที่ถวายให้กับพระปัจเจกพุทธเจ้าผู้เดียวบริโภค มีผลมากกว่าทานที่บุคคลถวายให้กับ พระอรหันต์หนึ่งร้อยรูปบริโภค ทานที่ถวายให้กับพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า บริโภคมีผลมากกว่า ทานที่บุคคลถวายให้กับพระปัจเจกพุทธเจ้า หนึ่งร้อยท่านบริโภค ทานที่บุคคลถวายให้ภิกษุสงฆ์ มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขบริโภคมีผลมากกว่า ทานที่บุคคลถวายให้กับพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เดียว บริโภค ทานที่บุคคลสร้าง วิหารถวายสงฆ์ผู้มาจากทั้งสี่ทิศ มีผลมากกว่าทานที่บุคคลถวายให้กับ ภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข การสร้างวิหาร หรือว่ากุฏิ ให้กับพระ ที่มาจากทั้งสี่ทิศ มีผลมากกว่าที่เราให้ทาน กับพระผู้มีพระภาคเจ้าและมีพระภิกษุสงฆ์ห้อมล้อม ฉะนั้นก็เปรียบเสมือนกับ ท่านที่ได้ สร้างกุฏิ สร้างกุฏิที่ ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ระหว่างที่ท่านได้สร้างกุฏิ หรือว่าวิหารต่างๆที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน สถานที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าได้แสดงธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร วิมานอันเป็นทิพย์ก็ปรากฏขึ้นแก่ท่านทั้งที่ท่านยังไม่ตาย ฉะนั้นการสร้างวิหาร จึงมีผลมากกว่าการถวาย ข้าวน้ำโภชนะอาหาร ที่เราถวายแก่พระพุทธเจ้าและก็พระอรหันตาเจ้าทั้งหลาย แต่การที่บุคคลนั้นมีจิตเลื่อมใส ถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ที่เราได้ กล่าวไปเมื่อกี้ว่าพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิตติยัมปิ ถึงพระพุทธพระธรรม เป็นสรณะ แม้ครั้งที่สองแม้ครั้งที่สาม เราได้กล่าวอย่างนี้พร้อมกับใจของเรานั้น ถึงสรณะจริงๆนะ ไม่ใช่ว่าเพียงแค่กล่าวอย่างเดียว แต่ว่า ใจของเรานั้น ก็ต้องถึงสรณะด้วย การถึงสรณคม ทั้งการกล่าวทั้งภายใน ก็คือการถือเอาพระพุทธพระธรรม พระสงฆ์นั้นเป็นที่พึ่งตลอดชีวิต แม้จะเกิดภัยคุกคาม แม้จะเกิดสิ่งที่ไม่ดีกับชีวิต ก็ไม่ถือเอา ต้นไม้ภูเขา หรือว่าจอมปลวกเป็นสรณะ ก็คือไม่ไปบนบานศาลกล่าว เมื่อเกิดเหตุที่ไม่ดีขึ้น แต่มีความมั่นใจแล้วก็ถือมั่น ในพระรัตนตรัยก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ อย่างมั่นคงและก็อย่างลงอย่างถาวร ถือตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ถือตามสิ่งที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นได้ตรัสเอาไว้อย่างมั่นคง มีผลมากกว่าการสร้างกุฏิวิหารถวาย แก่สงฆ์ที่มาทั้งสี่ทิศ เนี่ยไม่ต้องลงทุนลงแรง ไม่ต้องเสียเงินสักบาท เพียงแค่มีความเข้าใจ มีจิตน้อมไปอย่างมั่นคงในพระรัตนตรัย เหล่านี้ก็จะเป็นเหตุให้เรานั้น ได้ผลมากกว่าการสร้างกุฏิถวายแก่สงฆ์ การที่บุคคลมีจิตเลื่อมใส ในสิกขาบท สิกขาบทที่เราได้สมาทาน ปาณาติปาตาเวรมณี เจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการฆ่า อทินนาทานาเวรมณีเจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้เป็นต้น ศีลห้าสิกขาบทห้าข้อที่เรา ถือที่เราสมาทานและก็ปฏิบัติโดยไม่ด่างไม่พ้อย ไม่ทะลุปุโป่ง เป็นศีลที่สมบูรณ์ มีผลมากกว่าการที่เรานั้น ถือสรณคม เป็นที่พึ่ง แล้วพระองค์ก็ตรัสต่อไปอีกว่าการที่บุคคลเจริญเมตตาจิต โดยที่สุดแม้เพียงเวลาสูดของหอม มีผลมากกว่าการที่บุคคล มีจิตเลื่อมใสสมาทานสิกขาบท คืองดเว้นจากปาณาติบาต การเจริญเมตตา จิต เมตตาฌานเมตตาจิตที่เป็นเมตตาจริงๆ ที่เราไม่ได้เพียงแค่เอ่ยปากพูดแค่ แผ่เมตตาแค่นั้น แต่ว่าจิตของเราเป็นเมตตาเป็นอัปปมัญญาเป็น เมตตาที่ไม่ประมาณ มีความรักมีความปรารถนาดีแก่บุคคลอื่นแก่สัตว์เหล่าอื่น ด้วยเมตตาจิตจริงๆไม่ใช่เพียงแค่กล่าววาจาแค่นั้น มีผลมากกว่าการรักษาศีลห้า ส่วนการที่บุคคลเจริญอนิจจสัญญา แม้เพียงลัดมือเดียวมีผลมากกว่าการที่บุคคลเจริญเมตตาจิต โดยที่สุดแม้เพียงสูตรของหอม อนิจจสัญญา คืออะไร อนิจจสัญญาก็คือ พระผู้มีพระภาคเจ้าท่านได้ตรัสกับพระอานนท์ว่าดูก่อนอานนท์ อนิจจสัญญาเป็นอย่างไร ดูก่อนอานนท์ภิกษุใน ธรรมวินัยนี้ก็ไปสู่ป่าไปสู่โคนไม้ ไปสู่เรือนว่าง พิจารณาโดยประจักษ์อย่างนี้ว่า รูปไม่เที่ยงเวทนาไม่เที่ยงสัญญาไม่เที่ยงสังขารไม่เที่ยง วิญญาณไม่เที่ยง พิจารณาเห็น รูปนามขันธ์ห้า ในกายของเรานี้ เป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง ไม่ใช่เพียงแค่ท่อง แต่เห็นด้วยตาของปัญญา มีตาดวงปัญญาเข้าไปเห็นตามความเป็นจริงว่า สิ่งที่ร่างกาย รูปนามขันธ์ห้าของเราเป็นของไม่เที่ยง เห็นไม่เที่ยง เป็นผู้เห็นซึ่งความไม่เที่ยง ในการยึดถือขันธ์ห้าเหล่านั้นอยู่ ด้วยอาการอย่างนี้ จึงเรียกว่า อนิจจสัญญา สัญญาที่ก็คือความจำที่เข้าไปเห็นความ ไม่เที่ยงของกระแสชีวิต ก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้บุคคลนั้น สามารถที่จะบรรลุมรรคผลพระนิพพานได้ นี่คือเรื่องราวที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ท่านได้ตรัสเอาไว้ในเรื่องของเวลามสูตร ท่านเปรียบเทียบให้เราทั้งหลายได้เห็นตั้งแต่การให้ทานกับพระโสดาบัน สกิทาคามี อนาคามี พระอรหันต์ พระปัจเจกพระพุทธเจ้า พระสัมมาสัมพุทธเจ้า การสร้างวิหาร การถือไตรสรณคม การรักษาสิกขาบท เหล่านี้ จนถึงการเจริญ วิปัสสนาก็คือเห็นความไม่เที่ยงของร่างกายสังขาร จนสามารถที่จะทำตนเองนั้น ให้พ้นจากกองทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลได้ ซึ่งในศาสนาขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าของเรา ท่านไม่ได้ให้พวกเราทั้งหลาย อยู่ที่การให้ทานอย่างเดียว ท่านก็จะให้ จากการให้ทาน กับบุคคลที่ เป็นทักขิไณยบุคคล จนไปถึงการรักษาศีลก็คือสิกขาบททั้งห้า ให้มั่นคงความเป็นมนุษย์ของเรา จึงจะสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อรักษาสิกขาบททั้งห้าบริบูรณ์สมบูรณ์แล้ว ก็เจริญวิปัสสนา เอาทานศีลมาเป็นบาทฐานแห่งการเจริญปัญญา จึงทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งปวงได้ นั่นคือจุดหมายอย่างแท้จริง ที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นให้พวกเราทั้งหลาย ได้กระทำและก็ได้น้อมนำที่จะกระทำได้มนสิการเพื่อที่จะกระทำสิ่งเหล่านี้ให้เกิดขึ้น อย่ามองเห็นว่า ความเป็นพระอริยบุคคล ความเป็นพระอรหันต์มันไกลเกินกว่าที่เรา จะไปถึง ถ้าเราไม่มีจุดหมายปลายทาง ถ้าเราไม่มีเป้าหมายไม่มีธงชัย ก็เป็นเครื่องกั้นให้เรานั้น ไม่สามารถที่จะดำเนินไปถึง เช่นชัยเหล่านั้นได้ แต่ถ้าเรามีจุดหมายมีความตั้งมั่น มีความมั่นใจ แล้วก็จะฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆฝ่าฟันกิเลสต่างๆเพื่อที่จะไปถึงจุดหมาย ให้ได้ เราก็จะไปถึงจุดหมายได้ แต่ถ้าเราคิดว่า มันเป็นสิ่งที่ ไกลเกินไป เป็นสิ่งที่คนอย่างเราไม่มีศักยภาพพอ ไม่มีความสามารถพอและก็ไม่ตั้งอธิษฐานไม่ตั้งอัธยาศัยไว้ ก็จะทำให้เรานั้นเวียน เกิดเวียนตาย อยู่ล่ำไป ไม่สามารถที่จะทำตนเองนั้น ให้พ้นทุกข์ได้ พระองค์จึงให้เรานั้นบ่มอินทรีย์ บ่มบารมี สิ่งไหน ที่มันยากเราก็ต้องฟื้นทำ สิ่งไหนที่มันขัดใจแต่ว่าสิ่งนั้น เป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตของเราเจริญงอกงาม ทำให้ชีวิตกระแสชีวิตของเรานั้นดีขึ้น แล้วก็เวียนเกิดเวียนตาย สร้างบุญสร้างบารมีบ่มอินทรีย์ ให้เรานั้นได้เต็มบริบูรณ์ จึงเป็นสิ่งที่ควรกระทำทั้งสิ้นและก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรที่จะ นำมา ปิดกั้น กระแสชีวิตของตนเองเพราะเราไม่รู้ว่า เราบ่มอินทรีย์บารมีนั้นมามากน้อยเพียงใดมากี่ภพกี่ชาติ หรือบางคนอาจกำลังเริ่มสั่งสมบารมี บางคนก็ สั่งสมมาบารมีมามากมาย จึงต่อยอด เกิดอีกเราก็มั่นใจในการเกิดของเราว่าจะเกิดดีแล้วเราก็พัฒนาต่อเกิดชาติไหน เราก็ไม่ทิ้งพระพุทธศาสนาเกิดชาติไหนเราก็ไม่ทิ้งการให้ทานรักษาศีลเจริญจิตภาวนา ทุกภพทุกชาติ จนกว่าการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งปวงนั้นลงได้ นั่นคือสิ่งที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าท่าน บำเพ็ญบารมีมาก็เพื่อที่จะนำพาพวกเรา หรือที่เรียกว่าหรือขนสัตว์ขนสัตว์ออกจากทุกข์ นำพาพวกเรานั้นออกจากกองทุกข์ทั้งมวล เพราะว่าร่างกายนี้เต็มไปด้วยความทุกข์ทั้งสิ้น เกิดภพไหนก็ย่อมทุกข์ในภพนั้น บางคนเกิดมา ก็มี ร่างกายที่ไม่แข็งแรง มีการเจ็บป่วยไข้ อยู่ตลอดเวลาเนี่ยความทุกข์มันบีบคั้นอยู่ตลอดเวลา บางคนเกิดมาก็เกิดเป็นคนยากจนเป็นคนขอทานไม่มีที่อยู่ไม่มีที่อาศัย ต้อง นอนใต้สะพานลอยนอนในกองขยะอยากเจื้อ ขอเขากินนั่นคือความทุกข์ในการเกิดแม้จะเกิดมาเป็นเศรษฐี แม้จะเกิดมาเป็นพระราชา ก็ต้องตายเหมือนกับพวกเรา ก็ต้องมีความทุกข์ใน ธาตุกายสังขารในรูปนามขันธ์ห้านี้เหมือนกัน การเกิดจึงได้ชื่อว่าเป็นความทุกข์ทั้งสิ้น พระองค์จึงบอกว่าอย่าให้อย่าให้เราทั้งหลายนั้นยินดีในการเกิด ก่อนที่จะตายก็ทุกข์ด้วยโรคภัยไข้เจ็บ ร้องครวญคราง ทุกข์ทรมานกับร่างกาย ถ้าตายดีๆถ้าตายแบบ อริยะตายแบบผู้มีบุญ ก็เป็นสิ่งที่ประเสริฐ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วที่เห็นก็ ก่อนจะตายนอนในเตียงคนไข้ใกล้ตาย ทรมานด้วยโรคภัยต่างๆที่มันเข้ามากุ้มลุมบีบคั้นบีทา เหล่านี้เป็นต้นถ้าเราไม่มีที่พึ่ง ถ้าเราไม่มีกรรมฐานมันก็จะทุกข์หนักยิ่งขึ้นไปอีก นั่นคือความทุกข์ของการเกิดฉะนั้นการดำเนินชีวิต ก็ดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทการให้ทาน ก็ควรที่จะเลือกให้ทานอย่างเหมาะสมและก็ดีงาม แก่บุคคลที่จะรับทานและก็วัตถุที่จะให้ ก็ต้องเป็นสิ่งที่ควรจะให้และก็สิ่งที่เป็นประโยชน์ ฉะนั้นก็ขออนุโมทนากับ ญาติโยมทั้งหลาย ที่ได้มาร่วมกันในการทำบุญตักบาตรในเช้าวันนี้ กุศลคุณงามความดีทั้งหลายที่เราได้กระทำ จงเป็นเดชเป็นภาระวะเป็นปัจจัยให้เราทั้งหลายจงเป็นผู้ที่มีความสุขความเจริญงอกงามภายใต้ร่มเงาของพระพุทธศาสนา มีความสุขในการดำเนินชีวิตตราบเข้าสู่มรรคผลพระนิพพานจงทุกท่านทุกคนเทอญ แจ้งข่าว